สวัสดีครับ วันนี้พามา กาฬสินธุ์มาตลาด ทุ่งนาทอง เดี๋ยวจะพาแม่ๆกับนานามา พวงไข่ไก่ไป ไปทำแกงอ่อมกับต้มยำเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ มาเลย <laughs> ช่วงนี้ก็จะวุ่นๆ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเที่ยงของตลาดทุ่งนาทอง ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ยังไม่เจอเลยเดินไปไหนเราไม่รู้เนี่ยนะล่ะ มีโซนผักสดแล้วก็อาหารอีสานพื้นบ้านครับของแปลกๆมากมายเดี๋ยวไปดูกัน ตามมาเลย น่าจะไปโซนของสด เดินหายไปไหนเร็วจังเลย <laughs> ตามหาลอตเตอรี่อยู่หรือเปล่า โอ้เห็ดเพียบ
เอาเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นนะแล้วไปตอนไหนวะ
เห็ดฟาง อันนี้เป็นตลาดประจำกาฬสินธุ์ตลาดโอ้นู่นนะครับเดินข้างหน้าหน้าล่าอยู่นู่นนะครับเจอละแม่เรียกแล้วไปดูไก่ เมนูเที่ยงของเราวันนี้ก็คือ พวงไข่ไก่ ทำออกโอ้เนี่ยมีผักหวานปลา เนี่ยพี่น้องอีสานจะเป็นอย่างนี้ครับ ใช่ไหมโอ้นี่แผงใหญ่ เดี๋ยวมาดูเครื่องในไก่ วันนี้เราจะมาเอาเป็นแบบเครื่องในไก่บ้านเครื่องในไก่บ้านบอกครับ เป็นพวงไข่ไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้แม่กับน้ากับ แฟนเลือก ดูแม่ค้าก่อนแม่ค้าใจดีภาคอีสานน่ะใจดีแถมเนี่ยแถมเยอะด้วยแหละ
ก็ดูถุงใหญ่เลย
ใช่เออ
ซื้อไก่ยังแถมข้างในเลย
ซื้อไก่แถมเครื่องใน
อยู่จังหวัดไหนคะ อยู่จังหวัดไหน
อยู่เมืองเลยครับ
โอ้ไก่บอกเออเอาเลยค่ะ
นั่นแหละต้องแถมเยอะๆเลยมาจากมาไกล
แถมไม่เยอะไก่ก็แถมให้
เพราะมามามาซื้อทุกปี
เออ
นี่เราจะไปทำเมนูตอนเที่ยงแม่จะทำเมนูอะไรครับ ต้มยำกับแกงอ่อม
เอาไก่ไหมไก่บ้าน
แม่จะเอาเอาแค่เครื่องในนี่แหละครับไปทำต้มยำ เพราะว่ามี
อันนี้ไปออมเอาไก่ไปต้มเสร็จเลยเหรอ
แม่เอาไหม
ไปโลดจักตัวก็ได้
เพราะมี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 หมูมีอันไหนละอันนี้
ไก่บ้านน่ะก็ตัว
เออ
อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยเดียวอันนี้ร้อยแปดสิบไก่บ้าน
โอ้ โหดูฮะถุง สดสดไก่บ้าน
จ้าค่ะ
เน้นเน้น
จ้า
หัวอาหารเน้นเน้น
ได้สองรอบเพิ่นเอารอบเดียว
<laughs>
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณมาก ช่วยตัวนี้ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ อันนี้โคนปลาค่ะนี่
ปลา โซนปลาก็มีอันนี้ก็ปลาจากน่าจะเป็นปลาจากเขื่อนปลาจากเขื่อนลำตะคอง
อะไรเออมันก็ไม่ดู
ปะโอเคได้วัตถุดิบหลักแล้วได้พวงไข่ไก่แล้วขอบคุณมากครับคุณนะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่โซนผักกับ เครื่องเคียงต่างๆโซนผักอีกข้างนอกไปดูโซนผลไม้ด้วยก็ได้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ตลาดสด ยามเที่ยงของกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ แต่ว่าอยู่เมืองเลยไม่ได้ถ่าย <laughs> ติดติดแต่วงใหญ่ โอ้โหดูสิ
ทำไมจ้า
อ๋ออันนี้ข้าวเม่าข้าวเม่าทำยังไงครับ
ข้าวเม่าไอ้
ทำจากข้าวอ่อนแล้วก็มาตำเนี่ยเหรอครับผสมน้ำตาลนี่
อ่อนข้าว
คุณยายคุณยายทำเองไหม
ทำเองค่ะ
<laughs>
ข้าวหนุ่มค่ะ
เอาไหมเอาถึงอะไรเอาสัก นี่ไงทรงเครื่องก็มีใส่มะพร้าว
ค่ะ นี่ส่งเครื่องเลย
ต้องแถมนะต้องแถม
จ้า
เออเอาเอาแบบทรงเครื่องไปเลยเอาแบบทรงเครื่องไปดีกว่า
ข้าว เฉย
ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนอร่อย
ธรรมดา
แมน
สามกล่องสามกล่อง
เอาไปเอาสามกล่อง
บาทไหม
อ่ะเอากล่องเดียวก็ได้เอาไปชิมดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนใหม่
จ้าทำลองอีกก็ได้นะ ไหม เท่าไหร่คะ ยี่สิบบาทจ้า
ที่ตลาดก็จะเป็นพวกยายๆป้าๆเขามาขายของท้องถิ่นกันนะครับ นี่ก็จะเป็นผักทั่วไปเหมือนกันกับตลาดที่หัวหินแต่ว่า นี่ก็จะมี
เอานี่แม่ยางกาบ
เอาแม่มาเลือกซื้อผักแล้ว แม่เอาผักชีลาวด้วยหน่อยครับผักชีลาวมัดหนึ่ง ใช่จ้ะ ผักชีลาวนี่ ผักหลักของทำออมเรา ผักที่นี่ก็จะถูกกว่าที่หัวหินมากเดี๋ยวแค่ยี่ดูอันนี้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทครับ ดูราคา ราคาชาวบ้านเขามาขายก็จะ ปลูกเองทำเองขายเอง ไปโซนไหนต่อครับ เราได้ได้ผักอะไรละ เอาไหมตะไคร้เราที่ที่สวนเรามีไหม ดูราคาตะไคร้ที่นี่ครับ โอ้ดูมัดละห้าบาทดูนะห้ามัดแถมมัดไปเลยนะห้าบาทนะครับ
ได้มาค่ะมาเดี๋ยว
เอามัดเดียวครับมัดเดียว เฮ้ยก็จะเป็น ป้าป้าใหญ่ๆเข้ามาขายก็มีแต่มีรอยยิ้ม บรรยากาศตอนเที่ยงก็ยังคึกคักกันอยู่ เดี๋ยวเราไปหาผักกันต่ออีกสักหนึ่งถึงสองอย่างสำหรับเมนูต้มยำกับแกงอ่อมของไข่ไก่วันนี้ เอาผักได้ครบหมดแล้วป่ะ แม่อะไรอีกไหมครับ มีตะไคร้แล้วไอ้ดูข่า ไหมครับ ไปตามหาข่ากันก่อน พริกแซ่บ เข้าไปในโซนเสื้อผ้าแล้ว <laughs> ใครได้ผ่านมามาเที่ยวกันนะครับตลาดทุ่งนาทองกาฬสินธุ์ เดี๋ยวทริปหน้าจะพา